เริ่มเลยฮะ
ครับ ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ เข้ามาสู่วงการกีฬาก็นานมากแล้ว 30-40 ปีพี่ตุ๋ยก็อนุเคราะห์ในการประชาสัมพันธ์ให้ผมเป็นนักการเมืองเป็นที่ทราบกันอยู่นะครับสังคมเรา เรื่องแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา <laughs> ก็คงจะอยู่ในตำแหน่งที่ท่านก็พอช่วยได้นะครับ
ตามเพลงเขาว่านะ อันนี้ก็อะไรจะแจ้งให้เป็นไง รองศาสตราจารย์ดร.วิชัย วรดวงวันนะครับและส่วน
เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งมองเห็นความสำคัญของเขาผมก็ดีนะ โปรโมเตอร์มวยไทยยอดเยี่ยม ก็เกณฑ์การตัดสินเนี่ยเราก็ดู ความ ยิ่งใหญ่ของกีฬาประเภทนั้นๆนะครับตั้งแต่ World Cup โอลิมปิกเอเชียนเกมซีเกม แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่ ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับในส่วนของสมาคมกีฬาด้วยนะครับ ก็ดีใจครับเป็น คนในกีฬามานานเคยเป็นนักกีฬา โบลิ่งนะครับ แล้วก็เคยเป็นผู้จัดการทีมชาตินะครับโบลิ่ง ไปแข่งขันเอเชียนเกมเมื่อ 1986 ที่ เกาหลีนะครับ หน้าอ่อนๆนะครับแต่60แล้วครับ <laughs> ก็อยู่มานานครับก็ เจอเพื่อนๆผู้สื่อข่าวหลายท่านก็เคยไปทำข่าวกันตั้งแต่ระดับเอเชียนเกมซีเกมกันหลายต่อหลายครั้งก็จำกันได้หมดนะครับครับ ก็ขอบคุณที่ พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับในการเผยแพร่ข่าวสารให้กับการคัดเลือกนะครับ นักกีฬาแห่งประเทศไทย ทั้งสมัครเล่นและอาชีพนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 26 มีนานะครับท่านอดีตรองนายก รัฐมนตรีนะท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนะครับก็รับ เป็นเจ้าภาพเป็นประธานในการแจกรางวัลให้เรานะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับสมาคม ผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงครับ